ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมือเราครับกับวัยรุ่นทำกินครับมาพี่น้องมาวันนี้พาพี่น้องนี่ครับ มาอยู่บึง หมูคลอดลูกครับพี่น้อง คลอดได้หลายมือแล้วครับมามาอัปเดตครับยังไง ออกอีกแม่หนึ่งออกสิบเจ็ด ยี่สิบสองตัวครับพี่น้องออกยี่สิบสองตัวแล้วก็ตายหาตัวเหลือสิบเจ็ดครับ วันนี้ไม่ได้ไปหากินนะพี่น้อง มาอัปเดต หมูครับวันนี้มันเบิ่งเบิ่งหมูครับมา อันนี้ครับหมูอันนี้หมูที่คลอดได้เกือบ ยี่สิบกว่าวันแล้วครับ นี่ครับ มาพาผมพาเบิ่ง อันนี้นี่ เอาทางนี้ครับ ไม่ได้ไปหากินครับพี่น้องวันนี้มาอัปเดตเบิ่งหมูให้ลงให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอาวันนี้ผมก็อยู่เฝ้าหมูก่อนครับ นี่ครับ อันนี้ตัวนี้ อันนี้ตัวนี้คลอดไปแล้วครับตัวนี้เดือนหนึ่งแล้วตัวนี้ เขามาเอาไปหมดแล้วครับตัวนี้กำลังสิคลอดวันที่สี่ที่หานี่ครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้คลอดวันที่หา อันนี้นี่เห็นไหมครับนี่ อันนั้นแม่ตัวนี้ครับนี่นี่คลอดนี่คลอดลูกยี่สิบสองตัว ตายไปหาเหลือสิบเจ็ดครับนี่ นี่ครับ นี่วันที่หาตัวนี้ก็แม่นี่ก็จะคลอดครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ เอามาให้เขา นี่ครับ นี่ตัวนี้ยี่สิบกว่าวันแล้วครับนี่เดี๋ยวก็ เขาจองหมดแล้วครับนี่เดี๋ยวก็ เขามาเอาแล้วครับ นี่ตัวนี้แม่ลูกตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่ สิบเจ็ดตัวครับนี่แม่หนึ่งสิบเจ็ดตัวเลยครับ นี่ครับ นี่ สิบ นี่แต่ตัวนี้เขาเอาลูกไปแล้วก็มาทับ เอาตัวผู้มาทับไม้แล้วครับนี่ ครับ นี่ทำคอกเพิ่มอีกครับเขาจะเอาแม่พันธุ์มาใส่มาอีกอันหนึ่ง ตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ครับเจ็บท้องในวันที่หาแล้วมั้งตัวนี้ครับ วันที่หา เจ็บท้องครับนี่ มีแต่งามๆครับนี่ พันดูล็อกครับตัวนี้มาเรียกว่าพันดูล็อกใหญ่เร็ว ใหญ่เร็ว อ้วนง่ายใหญ่เร็ว ครับนี่ต้องงามบ่ นี่ มันเนี่ยเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ คลอดได้ สี่หามือแล้วครับ ตัวเนี้ย ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยครับ ตาช่างเลยครับ นี่ เยอะเลย ปกติได้เกินสิบกว่าตัว อันนี้ได้สิบเจ็ดตัวเลยครับ เยอะ ก็ต้องทยอยให้กินนมครับ แบ่งให้กินนม เพราะมัน ลูก เต้านมแม่มันบ่พอให้กินครับ มันต้องทยอย แบ่งลูกไปให้กินครับ นี่ครับ น่ารัก น่ารักครับเนี่ย เนี่ย เห็นปะ เห็นปะพี่น้อง นะครับ วันนี้ไม่ได้ไปหากินนะครับพี่น้อง วันนี้มาอัปเดตหมูให้เบิ่งก่อนครับ นะ เราดูเอาหมูก่อนครับ ยายเขาให้ อาหาร อันนั้นอาหารเบอร์อะไรแม่
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง ลูกอ่อน
เบอร์ศูนย์ไม่ได้เอามา เอาเบอร์หนึ่ง
ลูกตัวนี้ ลูกตัวนี้พุ่นครับเขาเอาไปขึ้นคอกห้องพุ่นครับ เอาไปไว้คอกพุ่นเดี๋ยวผมพาเบิ่ง นี่ มาคอกนี่ครับนี่ นี่นี่ ห้องนี่นี่ตัวนี้สองเดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง นี่สองเดือนกว่าแล้ว นี่มาสามตัวนู่นครับ ที่คลอดมาเดือนหนึ่งนี่ครับ แยก คลอดมาเดือนหนึ่งแยกมาไว้นี่ นี่ นี่ อันนี้เดือนหนึ่งแล้วครับ แยกมาไว้นี่ครับเนี่ย แยกมาไว้นี่ นี่เดือนหนึ่งคือแยก เอามาขุนแล้วครับ ตัวนี้แยกมาขุน แยกออกเพื่อให้แม่มันได้ทับ ตัวผู้มาทับเอาทับลูกใหม่ครับ อันนี้ อันนี้สองเดือนกว่าแล้วครับ นี่ก็ เรียกว่าไก่ปล่อยแล้วครับ อ้วน มุกนี่ ครับ ให้กินอาหารเบอร์สามครับพี่น้อง เบอร์อาหารเบอร์สามถ้าตัวน้อยเนี่ยก็เบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่ง ตัวนี้ อันนี้กำลังคลอดไว้ที่หานะครับ ถ้าผู้ใดสนใจจองลูก อยากได้ลูกก็ทักคอมเมนต์ตั้ง ใต้ล่างคลิปใต้ล่างคลิปมาเลยนะครับ พวกผมปล่อยตัวละสองพันสองครับ นี่ตัวนี้เขาจองหมดแล้วครับนี่ตัวสองพันสอง นี่ครับนี่ มีแต่ลูกงามๆครับลูกงามๆเลยครับ พันพันดูล็อกครับเนี่ย เลี้ยงง่ายโตเร็วครับนี่ อ้วนง่ายด้วยเลี้ยงง่าย ไม่ดื้อด้วย นี่ครับ ออกเยอะเลย ออกเยอะเกินคาดปกติจะออกแค่ ออกสิบหกสิบเจ็ดก็ตายสามตายสี่ได้แค่สิบเอ็ดสิบสองตัวครับอันนี้ได้เลือสิบเจ็ดเลยครับ ไง ฝั่งนี้ ฝั่งนี้สิบตัวครับเนี่ย อืม ไม่กี่วันเขาเอาไปแล้วครับเนี่ย เขาจองหมดแล้ว นี่ตรงนี้แพร ออกชุดที่สองชุดชุดที่สามแล้วนี่นี่ลูกมันครับ เดือนหนึ่งก็ทับไม้แล้วครับ นี่ตัวนี้จะคลอดแล้วเนี่ย ใครสนใจเนี่ย สนใจก็ ทักมาได้เลยครับ ทาง YouTube ผมนี่ก็ได้ครับคอมเมนต์เนี่ย นี่ครับตัวเนี้ย พันดูล็อก อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่องวัยรุ่นทำกินด้วยนะครับพี่น้อง วันนี้ผมไม่ได้ไปหากินนะพี่น้อง ไม่ได้ไปหากินครับนี่อยู่ แล้วมาอัปเดตหมูให้เบิ่งครับ ช่วงนี้หมู ช่วงนี้คน ต้องการหลายครับ หมูคลอดบ่ทันเลยครับ งาม ของคน หุ่นของคน ก็ไม่มีแม่พันธุ์สี่ตัวครับ แล้วก็จะทำแม่พันธุ์เพิ่มอีก ตอนนี้ก็ไกลแล้วครับเนี่ยสองสามหมื่นนี่ก็ คลอดแล้ว ครับเนี่ย บางคนก็ผมจะทำคอกเพิ่มอีกแล้วถมดินขึ้นแล้วครับไถถมดินขึ้นแล้วจะทำคอกหมูเพิ่มขยายครับเนาะขยายแม่พันธุ์ใส่ โอ้โห งาม ยาก ผมก็ เนี่ย ผม ทีมงานวัยรุ่นทำกินก็ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับมา ตอนที่ มันคลอดผมไม่ได้อยู่ ถ่ายคลิปให้เบิ่งครับพี่น้องพอดีช่วงไปเฮ็ดเวียกมันออกกลางวันครับ ก็เลยบ่รู้ ตัดสั่ง เออใส่ชุดเนาะ นี่ มาพี่น้อง นี่ครับ หรือเป็นตาช่าง ตาสั่งเหลือเกิน